คลิปประจำวันที่ 22 นะครับ สินค้าตัวนี้ผมบอกเลยนะ ฝรั่งชอบมากนะครับ ฝรั่งชอบมากที่บ้านใครเป็นปั๊มน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันเก่านะฮะ หรือคุณมีป้ายนะฮะ บอกว่าเป็นเนี่ย เป็นปั๊มเอสโซเนี่ย dealer ด้วยเอสโซ dealer เป็นตัวแทนเอสโซ หรือปั๊มอะไรก็ได้ ปั๊มไทยก็ได้จริงๆนะฮะ มันเอาหมดครับ ราคาดีด้วยครับ จริงๆ ผมดูรายการ The Picker อย่างเงี้ย The Picker ใครลองไป search YouTube ดูนะครับ The Picker มีภาคไทยด้วยนะฮะ สองหนุ่มที่รับซื้อของเก่านะครับ เห็นป้ายนี่คือน้ำลายหกเลยฮะ ยังไงก็ขายได้ครับนะ แล้วก็บวกราคาส่งไปเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สินค้าของคนไทยนะฮะ อันนี้ฝรั่งขายนะครับ เพราะว่าป้ายตรายี่ห้อเอสโซก็ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมนะครับ แต่บอกเลยเลยฮะ ถ้าที่บ้านใครมีนี่ฮะ ยิ่งมีสนิมเกาะนะฮะ ผมบอกเลย คุณเอาไปตั้งขายเลยเชื่อผมนะครับ แต่ต้องเป็นของแท้นะ ของแท้นะ ไม่เอาทำใหม่นะ เอาของแท้นะฮะ ของแท้เก่าๆอ่ะนะ 70-80 ปีใช่ไหม ที่บ้านใครทำปั๊มอ่ะนะ อาจจะมีป้ายอะไรเงี้ยหลงเหลืออยู่นะ เอามาขายขำๆอ่ะ ก็ได้หลายอยู่ฮะ ได้หลายอยู่นะฮะ จัดไป จัดไปนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับ ที่บ้านมีป้ายเก่าๆนะฮะ ติดตามเราได้ที่ YouTube นะครับ oatonline นะฮะ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แล้วก็แฟนเพจ oatonline นะครับ ไลน์แอดข้างหน้าแล้วก็ oatonline แอดมาทักทายกันได้นะฮะ ไม่เรียนก็คุยกันได้นะครับ ถ้าเรียนก็ดีนะฮะ ดูแลให้เต็มที่นะครับ แต่ไม่เรียนก็ดูคลิปฟรีไปเรื่อยๆได้ไม่มีปัญหานะครับ นะ แต่เวลาแอดไลน์แอดมาให้แอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอด oatonline นะฮะ ติดต่อมาได้นะครับ หากสนใจเรียนก็มีทั้งเรียนออนไลน์หรือมานั่งเรียนนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะฮะ ขอจบคลิปเท่านี้แหละ ไปดูวิเคราะห์บอลต่อนะฮะ บราซิลเพิ่งพลิกล็อก ไม่ใช่สิ เขาเป็นต่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> แต่ยิงทดเจ็บ2ลูก <laughs>